ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ จอมพาดูที่ชี้เป้าแปลงสวย วันนี้จอมพาทุกท่านเข้ามาดูที่ดินชุดชิดติดลาดยางพิกัดคลองยี่สิบสององครักษ์นครนายกอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านค่ะ ที่ดินชุดชิดติดลาดยางของเรานี้ณตอนนี้มีเพียงสองแปลงสุดท้ายค่ะท่านค่ะนะคะ ย้ำค่ะที่ดินของยี่สิบสององครักษ์ชุดชิดติดลาดยางนะคะท่านค่ะ ขนาดหนึ่งไร่ตอนนี้มีเพียงสองแปลงสุดท้ายคือ พี สิบแปด แล้วก็ พี สิบ สองแปลงสุดท้ายค่ะท่านค่ะ มีขนาดหนึ่งไร่เราเสนอขายณตอนนี้อยู่ที่ สามพัน บาทต่อตารางวาค่ะท่านค่ะ ก็คือว่าหนึ่งไร่ก็คือหนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ ที่ดินโซนนี้ต้องถือว่าทำเลดีมากค่ะ ที่ดินของยี่สิบสององครักษ์ชุดชิดติดลาดยาง เนื่องจากว่าหน้าแปลงคือติดถนนดำแบบนี้ค่ะ ติดถนนดำถนนลาดยางส่วนหลังแปลงก็คือมีลำรางคูคลองส่งน้ำมีน้ำใช้เพื่อการเพาะปลูกตลอดทั้งปีค่ะท่านค่ะ และตอนนี้ก็ถือว่าแบบดีงามมาก เนื่องจากว่าหลาย ๆ แปลงคุณลูกค้าเข้ามาปรับปรุงพื้นที่เข้ามาพัฒนาพื้นที่เพื่อที่จะทำบ้านสวนกันแล้วอย่างแปลงนะคะท่านค่ะนะแปลงนี้คือแปลง พี สิบเก้า มีเจ้าของแล้วน้องเจ้าของแปลง พี สิบเก้า ตอนนี้ก็เข้ามาถมดินแล้วเดี๋ยวจอมพาเข้าไปดูในแปลงค่ะนะคะ ที่ดินของเราดีอย่างค่ะท่านค่ะ สดได้ผ่อนได้กรณีสดก็โฉนดพร้อมโอนเนาะกรณีผ่อนค่ะท่านค่ะตอนนี้วางดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาแปลงแล้วก็ช่วงระหว่างผ่อนเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้ค่ะ อันนี้คือแปลง พี สิบเก้า นะคะท่านค่ะช่วงระหว่างผ่อนลูกค้าก็คือเข้ามาถมดินนะคะมาล้อมรั้วนะคะแล้วก็มาทำเป็นแนวบ้านสวนตอนนี้เริ่มขึ้นโครงละนะคะ เดี๋ยวก็จะทำเป็นบ้านสวนนะคะท่านค่ะนะคะ ข้างหลังก็คือน้องเขาก็ขุดบ่อนะคะขุดบ่อเอาไว้คือจะทำเป็นลักษณะเป็นบ่อปลาก็ได้ค่ะนะคะ อันนี้คือแปลง พี สิบเก้า นะคะน้องลูกค้าเริ่มเข้ามาถมดินค่ะเริ่มเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินละนะคะ และติดกันแปลงที่ว่างคือแปลง พี สิบแปด เท่านั้นค่ะนะแปลง พี สิบแปด ขนาดหนึ่งไร่ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาท ตรงนี้ถือว่ามีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือที่ดินพิกัดคลองยี่สิบสององครักษ์ชุดชิดติดลาดยางตอนนี้มีเพียงสองแปลงสุดท้าย สดได้ผ่อนได้สดก็โฉนดพร้อมโอนเพราะว่าแปลงยี่สิบเนี่ยค่ะก็ซื้อสดก็โอนกันไปแล้วส่วนแปลง พี สิบเก้า ก็คือ ช่วงระหว่างผ่อนก็คือลูกค้าสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้เลยทำบ้านสวนเข้ามาล้อมรั้วนะคะ มาปลูกผักนะคะ แล้วก็ขุดบ่อเลี้ยงปลาทำแนวบ้านสวนได้เลยค่ะท่านค่ะ สดได้ผ่อนได้ค่ะท่านค่ะที่ดินชุดนี้ดีงามค่ะหลังแปลงเนี่ยคือจะมีลำรางคูคลองส่งน้ำมีน้ำใช้เพื่อการเพาะปลูกตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็ของน้องเขาดีตอนนี้ก็มีการขุดบ่อเนี่ยค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเรามาแอบดูของน้องเขาอีกทีหนึ่งนะคะ น้องเจ้าของแปลงนี้เพราะว่าเดี๋ยวคงจะสวยเนาะ พอทำเสร็จนี่คงจะทำแบบว่าเป็นเรือนกลางน้ำตรงนี้นะคะ อันนี้คือแปลง พี สิบเก้า นะคะท่านค่ะพิกัดคลองยี่สิบสององครักษ์นครนายกนะคะสองแปลงสุดท้ายสดได้ผ่อนได้ นัดหมายเข้าดูแปลง ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า พี่จอมที่ดินสดผ่อนขอบคุณมากค่ะ